ดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่ทั้งหลาย วันนี้ผมมาทำ outdoor เหมือนกันนะครับ ร้านกาแฟครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟเยอะเลย อันนี้เป็นแฟรนไชส์ร้านกาแฟก็ลองมาทดลองทำดู วันนี้วันจันทร์นะครับ อาร์ อี ซี ยู อาจารย์ Manop อาจารย์ Manop จะคุยถึง Greater Bangkok ของเรา คราวที่แล้วเมื่อวันคลิปที่แล้วผมพูดถึงคุณภาพ สส สว สส และผู้ว่ามีคนทั้งชอบมีคนทั้งด่าผมอาจารย์ Manop ไปคอมเมนต์เขาอย่างไง ผมพูดคราวที่แล้วบอกว่าคนมารับใช้ประเทศชาติในสามกลุ่มเนี่ยค่อยกำหนดคุณภาพขั้นต่ำให้ประชาชนอย่างผมนี่เลือกได้ไหม ไม่ใช่สสนะฮะจบการศึกษาเบื้องต้นมาทำอะไรก็ไม่เป็นอยู่ดีๆเอาเงินมีเงินฟาดทำเป็นสสได้ แล้วเป็นรัฐมนตรีได้ แล้วเข้ามานั่งเนี้ยบ้านเมืองก็ไม่มีคนคนมีคุณภาพ ผมก็เพียงแต่ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นนะฮะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ สถาบันพระปกเกล้านะครับ ซึ่งดูแลพวกนี้นะฮะหรือสภานะฮะกำหนดคุณภาพสสขั้นต่ำให้หน่อยนะครับดูสิครับแล้วผมก็บอกคุณภาพก็สิ่งที่แย่ที่สุดคือวุฒิภาวะครับ วุฒิภาวะขอโทษเสียงมันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหน่อยนะครับ อยากให้เป็นชีวิตในเมืองหนึ่งคุณหนึ่งวัยวุฒิสองคุณวุฒิสามประสบวุฒิสี่วุฒิภาวะ วุฒิภาวะนี่ทุกคนไม่มีเลยดูสิในสภาสสผู้หญิงพูดจาอะไรไม่ดี แต่แล้วไปขอโทษในอดีตเหมือนกันทะเลาะเบาะแว้งด่ากัน เนี่ยเหลือคนไปทำงานรับใช้ประชาชน ขอให้คนมีคุณภาพนะ แล้วขอให้ถ่ายทอดทุกการประชุมเราจะได้รู้สันดอนสันสันดอนของใครเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะพูดเรื่องกทมกทมปีนี้ควรจะเตรียมตัวสำหรับการช่วยรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจนะไม่ใช่มาอาจารย์ชัชชาติรออยู่เฉยๆครับอีกสี่เดือนจะเกิด High Season แล้วนะครับ High Season การท่องเที่ยวมากทมเยอะมาก เตรียมตัวนะ คนพวกนี้จะเป็นใครบ้างมาเที่ยวอะไรมาเที่ยวที่ไหน เขาต้องการอะไรการเดินทางเป็นไง ความปลอดภัยเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงกทมทำงานบ้านหน่อยได้ไหมครับ แล้วก็เตรียมให้หน่อยนึง เราจะได้ต้อนรับคนมาเที่ยวกทม ซึ่งไปเปิดดูครับ รัฐมนตรีเสริมศักดิ์ก็ expect คนมาเที่ยว ประเทศไทยปีนี้ สี่สิบ ล้านคน สี่สิบ ล้านคนนะครับ มาเที่ยวกรุงเทพเท่าไหร่รู้ไหมครับ สี่สิบ ล้านคนมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องผ่านกรุงเทพ และใน สี่สิบ ล้านคนเป็นคนจีนทั้งสิบ ล้านคน ผมก็เห็นตัวเลขนะ คนมาเที่ยวประเทศไทยรัสเซียเป็นอันดับที่สี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเรื่องคนรัสเซียนะครับ รัสเซียกับเราเนี่ยดูสิครับ รัสเซียหนีหนาวมาครับ Winter Bird ลบสี่สิบ มาเที่ยวเมืองไทยเป็นไง เพราะฉะนั้นขอร้องให้กทม ไปตึกดูให้ดี ปีที่แล้วผมบอกให้ศึกษาดี แหล่งท่องเที่ยวนะครับของดีห้าสิบเขตเรามีห้าสิบเขตนะครับเรื่องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีธรรมชาติ การจัดการต่างๆนานาอาหารการกินไปทำการศึกษาในห้าสิบเขต ไปทำการศึกษาให้แต่ละเขตเขาเสนอขึ้นมาเขามีอะไรดีบ้างแล้วเราก็เติมเข้าไปแล้วตัวนี้มาแพ็คนะครับแล้วก็เปิดตัวสู่โลกภายนอกคงทำแล้วนะครับ แล้วการท่องเที่ยวเนี่ยอะไรสำคัญที่สุดบ้าง หนึ่งไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ safety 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 จำไหมเลยครับรบกันเมื่อไหร่ยิงกันเมื่อไหร่คนไม่มาเลยไปดูเรื่อง safety ซะ เรื่องแรกเลยสองเรื่องคุณภาพเขาเมื่อปีที่แล้วก็บอกว่าโอ้กรุงเทพแตก shopping center แตกคนจีนเข้ามาเละเทะหมด ไปวางแผนซะจะทำยังไงเมืองนอกเขาไม่ยอมให้แตกเลยแล้วจะแบ่งเป็นเวลาร้านอาหารในญี่ปุ่นในโตเกียวไปดูครับร้านอาหารดีๆเขาแบ่งเป็น part คนนี้นะครับกลุ่มนี้ออกไปกลุ่มนี้เข้ามามันมีวิธีเยอะในเรื่องการจัดการ วันนี้ก็ขอให้อาจารย์ชัชชาติคนเก่งของผม ไปคุยกับลูกน้องลูกเนิงเตรียมตัวในการยกระดับการท่องเที่ยว อีกสามเดือนจะเป็น high season เนี่ยให้กทมเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะของ โลกหรือของเอเชียให้หน่อยนะครับเรื่องนี้อันที่สองอาจารย์ชัชชาติก็ช่วยดูคุณภาพ ของคนที่มารับใช้ประชาชนด้วยครับคราวที่แล้วผมพูดถึงคุณภาพนะครับ ในกทมมีคนมีคุณภาพเยอะ ผมไปทำงานกทมสมัยดรพิจิตรผมเห็นหลายคนเก่งแต่ไม่มีโอกาสแสดงฝีมือผอ.เขตหลายเขตเก่งมากนะครับผอ.สำนักก็เก่งนะครับ ที่กทมก็มีสก สกคือเลือก แต่ละ คนประจำถิ่นใช่ไหมเช่นพญาไทสกพญาไทแล้วก็มีสส ผมอยากให้คนในกรุงเทพเป็นตัวอย่าง คุณวุฒิวัยวุฒินะครับต้องมีอายุพอสมควรสองคุณวุฒิการศึกษา การศึกษาที่สำคัญครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นด็อกเตอร์ทั้งหมดนะการศึกษาศึกษาในระบบและนอกระบบการศึกษานะครับสองประสบการณ์ท่านทำงานอะไรบ้าง ไปเรียนรู้ใช่ไม่ใช่หาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวทำงานเพื่อสังคมอะไรบ้าง นะครับมีจิตอาสาไหมเหมือนในการที่สิบสอนหรือเปล่าไม่มีนะครับจิตท้ายที่สุดคือวุฒิภาวะ ไปดูสิครับ จรรยาบรรณ มีไหมจริยธรรมมีไหมจรรยาบรรณมีไหมเนี่ยฮะไปดูสิครับสสเรา มันก็ตั้งสวนะครับ ไม่ใช่เลือกสวคราวที่แล้วผมพูดถูกด่าแล้วสวคือสสที่สอบตกสวคือญาติของสสเพราะพวกนี้สสที่ลงทุนประชาสัมพันธ์ทีเดียว ได้ให้เลือกทั้งสสและสว เวลาคนพวกนี้คิดก็คิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราช่วยกันหาคนดีๆนะครับ ขณะนี้พวกเราก็ไปขอเสนอรัฐบาลที่จะยกระดับนะฮะหรือใช้ อาร์ อี ซี ยู เอ่อ Real Estate เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งทำถูกแล้วครับ ใจแข็งสักหน่อยที่บอกว่าจงให้เช่า เก้าสิบเก้า ปี แล้วก็ถูกด่าเหมือนกันโลกทั้งโลกเขาทำอย่างนี้ครับ ถ้าท่านไม่ให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีก็จะมีตัวแทนครับ จะมีคนไทยเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทน ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า เป็นตัวแทนนะฮะแล้วก็เอาบริษัทเป็นนอมินีเนี่ยไปซื้อเยอะแยะไปดูสิสิ่งอยู่ที่ภูเก็ตพัทยาดิครับ แต่งงานกับคนไทยนะครับ เปิดเลย ถ้าฝรั่งมาให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีใช่ไหมครับ แล้วก็จบกันเหมือนฮ่องกงอะครับนะครับ ฝากไว้หน่อยเลยนะครับ ขณะนี้เพื่อเราจะได้เปิดประเด็นประเด็นหนึ่ง structure ในการขายสินค้ามันจะได้ชัดขึ้น วันนี้สวัสดีขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝนตกแล้วนะครับ รักกันไว้รักกันไว้ห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกัน สวัสดีครับ